แบบรายงานนวัตกรรม ผลงานนวัตกรรม การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนบนฐานพหุปัญญา และทักษะอาชีพเสริมรายได้ระหว่างเรียน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประเภทนวัตกรรม การบริหารการศึกษาดีเด่น ด้านอาชีพ ผู้รับผิดชอบ นายอดิศักดิ์ ผลศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอังกอ นวัตกรรม GREEN DEE YOU DEE วิถีอังกอล เป็นนวัตกรรมการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียนมีความกินดีอยู่ดีมีความสุข เห็นคุณค่าและความสำคัญของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พืชพันธุ์ธัญญาหาร ผัก ผลไม้ ต้นไม้ สมุนไพร และพันธุ์พืชอื่น ๆ ที่มีสีเขียว อยู่รอบ ๆ ตัวเรา ให้คุณค่าและประโยชน์ ให้ความสำคัญต่อชีวิต โรงเรียนบ้านอังกอมีผลการดำเนินแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง หลักสูตรและกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนรู้จักตนเอง ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ ด้วยความประหยัด มีคุณธรรม รู้จักอดออม โครงการกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนบ้านอังกอ นักเรียนได้ใช้ความรู้จากวิทยากรเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ คณะวิทยากรจากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนสุรินทร์ วิทยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น นางอัญชันสุขจันทร์ นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้มาบูรณาการในการปลูกพันไม้ ผักสวนครัว การปลูกข้าว การปลูกเห็ดนางฟ้า ไม้ผล เพื่อใช้ประกอบเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนที่มีความปลอดภัยจากสารเคมี นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้ วิทยากรท้องถิ่น คณะครูยังมีการสอนทำอาหารและเครื่องดื่มแบบง่ายๆ เช่น ขนมเนียว วุ้นมะพร้าว น้ำสมุนไพรต่างๆ เพื่อจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกพี่น้องในโรงเรียน โครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ สุขภาวะจังหวัดสุรินทร์ โหนดแฟลกชิพ เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการอาหารปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชน อาหารกลางวันปลอดภัย ในโครงการนี้แม่ครัวของโรงเรียนต้องสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกร ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการเพาะปลูก ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้ทำเกษตรอินทรีย์เป็นอาชีพเสริม และผลผลิตจากนักเรียนอีกทางหนึ่งด้วย จากโครงการดังกล่าวเบื้องต้นนี้ทำให้โรงเรียนได้ตระหนัก และให้ความสำคัญกับนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิถีการใช้ชีวิตที่สมดุล มีความเป็นอยู่ที่พอเพียง มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่ปลอดภัย นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติกิจกรรมตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ และตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรายได้ระหว่างเรียน นวัตกรรม GREEN DEE YOU DEE วิถีอังกอร์ มีขั้นตอนในการดำเนินงานผนวกเข้ากับวงจรคุณภาพเดมมี่ PDCA และระบบ Tracking System หรือ A4 ดังต่อไปนี้ 1. มีการประชุมวางแผนกับคณะครูและนักเรียนที่เกี่ยวข้องถึงเหตุผลและความจำเป็นของการทำนวัตกรรมนี้ Tracking System A4 A ตัวที่ 1 Awareness Awareness คือความตระหนักได้แก่การรับรู้ เข้าใจ มีแนวคิดเชิงประยุกต์ สร้างสรรค์ กระตือรือร้น มุ่งมั่น เห็นประโยชน์ และความสำคัญ ขั้นตอนที่ 2 คือดู คือการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ใช้ระบบ Tracking System A4 A ตัวที่ 2 คือ Attempt หมายถึงขั้นตอนในการให้ความรู้ความเข้าใจ การพยายามที่จะทำหรือปฏิบัติงานนั้นๆ การปรับปรุงแก้ไขปัญหา การบริหารจัดการ พัฒนานิเทศ กำกับติดตาม ประเมินสัมฤทธิผล การปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน ลงมือทำ การฝึกทำซ้ำๆ Doing ขั้นตอนที่ 3 คือการเช็ค การตรวจสอบความถูกต้อง สรุปผลและติดตาม หากพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคก็นำมาแก้ไขปรับปรุง ในขั้นตอนที่ 3 ใช้ระบบ Tracking System A4 A ตัวที่ 3 คือ Achievement คือความสำเร็จ ได้แก่ผลที่เกิดขึ้นเทียบกับเป้าหมาย ผลเชิงกระบวนการ ผลผลิตผลลัพธ์ เกิดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขั้นตอนที่ 4 การดำเนินงานให้เหมาะสม Action นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้สามารถปลูกผักสวนครัวได้ผลจริง นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม ในขั้นตอนที่ 4 นี้ได้มีการใช้ระบบ Tracking System A4 A ตัวที่ 4 คือ Accredited System หมายถึงความต่อเนื่องยั่งยืน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การขยายผล การสร้างเครือข่าย การจัดเวทีเสวนาสืบทอดอย่างยั่งยืน ประเมินผลและการรายงานการปฏิบัติ